พี่เคยสงสัยไหมครับ ว่าคนที่เดินสวนเรา คนที่ไขกุญแจห้องให้เรา หรือแม้แต่คนที่ยืนหายใจรดต้นคอช่วยเราทำงานอยู่ข้างหลังเนี่ย เขาเป็นคนจริง ๆ หรือเปล่า เรื่องนี้มันเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตช่างของผมเลยครับพี่ เหตุการณ์ที่เขื่อนกาญจนบุรี คืนนั้นฝนตกหนัก ผมกับหัวหน้าเข้าไปซ่อมประตูระบายน้ำ เราคุยกับลุงมิ่งคนเฝ้าเขื่อนแกปกติทุกอย่าง รับกุญแจเข้าห้องพัก แต่พอผมไปดูกล้องวงจรปิดย้อนหลังนะครับ ภาพในจอมันฟ้องว่า ตอนที่ผมยืนทำงานอยู่คนเดียวอ่ะ มันมีผู้ชายคอหัก ยืนซ้อนหลังผมอยู่ครับ แล้วที่พีคที่สุดคือ